สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนภดลขวาทอง ตำแหน่งเจ้าพนักงานสาธารณสุขชำนาญงานนะคะ ได้เป็นเจ้าหน้าที่ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลสระสี่เหลี่ยมนะคะ เลขที่ หนึ่งร้อย หมู่ เก้า ตำบลสระสี่เหลี่ยม อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรีนะคะ ซึ่งเป็นนจพนะคะ และผู้ประสานงานนะคะ ของผู้พิการนะคะ ซึ่งในปีนี้นะคะ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลสระสี่เหลี่ยม ได้รับการสนับสนุนการจ้างงานนะคะจำนวนผู้พิการหนึ่งท่านนะคะ โดยบริษัทไมโมเทคจำกัดนะคะและเป็นระยะเวลานะคะที่เราได้รับการสนับสนุนการจ้างงานมานะคะ เป็นระยะเวลา เจ็ด ปีนะคะ ซึ่งโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพนะคะตำบลสระสี่เหลี่ยมประกอบไปด้วยนะคะ สิบเอ็ด หมู่บ้าน ประชากรทั้งหมด เจ็ดพันเก้าร้อยสิบแปด นะคะคนนะคะ แล้วก็มีจำนวนหลังคาเรือนทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบห้า หลังคาเรือนนะคะ แล้วก็จำนวนบุคลากรทั้งหมดจำนวน ห้า ห้าท่านนะคะ ประกอบไปด้วยผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนึ่งท่านนะคะ พยาบาลวิชาชีพจำนวนหนึ่งท่าน นักวิชาการสาธารณสุขจำนวนสองท่าน และดิฉันเจ้าพนักงานสาธารณสุขนะคะจำนวนหนึ่งท่าน แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่บันทึกข้อมูลจำนวนหนึ่งท่าน แล้วก็แม่บ้าน แล้วก็ ผู้พิการนะคะ ซึ่งมาในตำแหน่งผู้ช่วยเจ้าหน้าที่ในการคัดกรองนะคะ บริการด้านสุขภาพเบื้องต้นค่ะนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพนะคะ ก็ได้มีการนะคะให้บริการการ รักษาเบื้องต้นนะคะในด้านในงานด้านสุขภาพนะคะ ส่งเสริมสุขภาพนะคะ ป้องกันโรค แล้วก็ควบคุมโรคนะคะ งานหลัก หลักๆของเรานะคะ ซึ่งเป็นการในการให้คำแนะนำการส่งเสริมสุขภาพด้วยนะคะ จุดเด่นนะคะของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพที่ได้รับการได้ได้รับการสนับสนุนผู้พิการมานะคะ ถือว่าเป็นโอกาสอันดีนะคะ ซึ่งเป็นการให้เข้าให้ประชาชนได้เข้าถึงและลดขั้นตอนนะคะ ในการเข้าถึงซึ่งผู้พิการนะคะจะเตรียมอาคารสถานที่นะคะ ในทุกเช้านะคะ แล้วก็มีการจดบันทึกคัดกรองเพื่อลดนะคะ ลดขั้นตอนนะคะ ในการนั่งรอคิวนะคะ ก็จะมีการจดบันทึกนะคะ ประวัติสุขภาพนะคะ แล้วก็ในการให้บริการการเข้าถึงมีการเตรียมวัสดุอุปกรณ์นะคะ ทางการแพทย์เช่น เครื่องวัดความดันนะคะ ให้กับเจ้าหน้าที่ในการ ลงชุมชนเพื่อให้บริการเช่นผู้สูงอายุนะคะ แล้วก็ ผู้ที่มีโรคประจำตัวนะคะ ซึ่งตรงนี้ผู้พิการได้ จัดเตรียมวัสดุอุปกรณ์ได้นะคะ ซึ่งถือว่าเป็นโอกาสอันดีนะคะ ที่เป็นจุดเด่นและ จุดที่เราอยากจะพัฒนานะคะ ให้ผู้พิการ ได้ปฏิบัติงานที่นี่ก็คือเพิ่มการฝึกทักษะนะคะ ในการจดบันทึกเช่นนะคะ ในการลงทะเบียนนะคะ การฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ การฉีดวัคซีนโควิดนะคะ ซึ่งส่วนตรงนี้นะคะจะมีการเพิ่มมีการซักประวัติเพิ่มเติมก็คือว่ามีกลุ่มเสี่ยงใดบ้างที่จะ ในการ ประสงค์ที่จะฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่นะคะ เช่น ผู้สูงอายุตั้งแต่ หกสิบห้า ปีขึ้นไปนะคะ สองก็คือกลุ่มผู้ป่วยเบาหวานอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ซึ่งเราต้องขอขอบคุณนะคะ ตรงนี้ที่ ได้รับการสนับสนุนการจ้างงานมาโดยตลอดนะคะ ซึ่งต่อไปนะคะจะให้ผู้พิการนะคะได้ แนะนำตนเองนะคะ แล้วก็ว่าได้ปฏิบัติงานที่นี่เป็นอย่างไรบ้างนะคะค่ะ ระดับต่อไปค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนสสมพร ชลูด ตำแหน่ง สวัสดีค่ะ ดิฉันนสสมพร ชลูด อยู่บ้านเลขที่ สิบหก หมู่ หก ตำบลสระสี่เหลี่ยม อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี ตำแหน่ง ได้ตำแหน่งผู้ช่วยเจ้าหน้าที่ บริการสุขภาพ ได้การสนับสนุนจากบริษัท ไมโมเทค จำกัด ทำงานที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลสระสี่เหลี่ยม อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี นาน เจ็ด ปี
ค่ะต่อไปนะคะก็จะไปดู ภายในกันนะคะ ว่าระดับขั้นตอนการทำงานของเราและผู้พิการมีอย่างไรบ้างนะคะ เชิญด้านในนะคะ
ค่ะ ได้บริการผู้มารับบริการ เช่น วัดอุณหภูมิ ชั่งน้ำหนัก ข้างในค่ะ มีวัดความดัน วัดความดัน วัดรอบเอวนะคะ มีการลงประวัติ จัดบัตรคิว นั่งเรียง นั่งตามลำดับรอรับ เอ่อ รอพบเจ้าหน้าที่ให้รวดเร็วขึ้น ค่ะ แล้วมีการ ทำความสะอาดรอบๆอาคาร มีรดน้ำต้นไม้ กวาดใบไม้รอบๆอาคาร มีการรณรงค์ใส่ทรายอะเบท ป้องกันโรคไข้เลือดออก ได้ ได้ จัดสถานที่ ได้จัดสถานที่ ประชุม อสม คลินิกเด็ก วัคซีนไข้หวัดใหญ่ ค่ะ มีการส่งเอกสารหน่วยงานราชการ เช่น อบต. โรงเรียน เอ่อ มี เอ่อ บัตร มีภาคภูมิใจ คือ เอ่อ ได้รับบริ ได้บริการผู้มารับบริการ ดีใจที่ได้ทำงาน เอ่อ ได้ร่วม เก้าสิบ วันมหัศจรรย์ ออกกำลังกาย สามสิบ นาที กินผัก สามถึงสี่ กรัม ดื่มน้ำวันละแปดแก้วต่อวันเพื่อสุขภาพ มีการ มีการทำบันทึกออม มีทำออม มีทำบันทึกรายรับรายจ่าย ขอเพื่อมีรายรับรายจ่ายเพื่อรู้ว่ามีการรายรับรายจ่ายต่อเดือนต่อวันค่ะ และมีส่งเสริมอาชีพคือตัดผมเด็กผู้ใหญ่ในวันหยุดเสาร์อาทิตย์ มีการลงชุมชนช่วยสังคมผู้สูงอายุ วัดความดันผู้สูงอายุที่บ้านและตัดผมฟรีให้ผู้พิการติดเตียง มาตรการคาดหวังว่าได้จะได้การสนับสนุนจะได้ทำงานปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ขอขอบขอขอบคุณค่ะ สุดท้ายขอขอบคุณบริษัทไมโมเทคจำกัด และมูลนิธินวัตกรรมทางสังคม เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลสระสี่เหลี่ยม ขอขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ ส่วนทางเจ้าหน้าที่นะคะ หรือนจพนะคะ ผู้ที่ดูแลประสานงานผู้พิการของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลสระสี่เหลี่ยมอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีนะคะ ก็ได้รับการสนับสนุนถือว่าเป็นโอกาสอันดีนะคะ จากทางการประสานงานของมูลนิธินวัตกรรมนะคะ แล้วก็ของบริษัทนะคะ ต้องขอขอบคุณโอกาสการสร้างงานของผู้พิการนะคะ ที่ได้สร้างโอกาสให้ผู้พิการนะคะ ได้มีงานทำตรงนี้ แล้วก็ได้พัฒนาทำให้ของณสถานที่ปฏิบัติงานแห่งนี้โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพให้เกิดกับประชาชนที่มารับบริการด้านสุขภาพนะคะ เพื่อในการได้รับการบริการที่รวดเร็วขึ้นนะคะ แล้วก็มีการในการได้รับการบริการเข้าถึงอย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะคะ มีการจัดลำดับคิวนะคะ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ แล้วก็การเตรียมวัสดุอุปกรณ์ที่เข้าถึงให้พร้อมกับบริการในพื้นที่ให้แก่กับประชาชน เช่นผู้สูงอายุนั้นนะคะ ได้เป็นอย่างดีมากยิ่งขึ้นนะคะ อนาคตเราคาดหวังว่าเป้าหมายของเรานะคะ ที่จะเพิ่มศักยภาพของผู้พิการก็คือในการประชาสัมพันธ์นะคะต่างๆ เช่น ช่วยเจ้าหน้าที่เราประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับการให้คำแนะนำการผู้ลงทะเบียนการลงฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่นะคะในช่วงนี้นะคะ แล้วก็การลงทะเบียนวัคซีนโควิด สิบเก้า นะคะ แล้วก็การพัฒนางานอื่นๆนะคะ เช่นการ ลงพื้นที่ให้คำแนะนำนะคะร่วมกับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลสระสี่เหลี่ยมของเรานะคะเพื่อให้เข้าถึงแล้วก็เป็นการสร้างมนุษยสัมพันธ์นะคะให้สำหรับหน่วยงานให้เข้าถึงการบริการกับประชาชนในพื้นที่ให้เพื่อให้ประชาชนในพื้นที่มีสุขภาพที่ดีนะคะเพื่อปลอดจากโรคภัยแล้วก็ในการดูแลสุขภาพด้วยตนเองได้ได้อย่างยั่งยืนนะคะตรงนี้ก็ถือเป็นโอกาสอันดีนะคะที่ทางโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพนะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะบริษัทไมมูเทคจำกัดนะคะที่ได้โอกาสการสร้างงานนะคะแล้วก็ได้รับการสนับสนุนนะคะเป็นอย่างดีมาโดยตลอดนะคะตรงนี้ทางนจพของเรานะคะของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลสระสี่เหลี่ยมอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีนะคะแล้วก็ของผู้พิการก็ต้องขอขอบคุณไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะคะและในเป้าหมายในเปียไว้เราก็ต้อง ได้รับการสนับสนุนต้องขอโอกาสณตรงนี้ด้วยนะคะเพื่อเป็นการพัฒนาต่อยอดของผู้พิการด้วยนะคะตรงนี้ก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งค่ะขอขอบคุณค่ะ